รอมากผมก็สายช่างอยู่
ใส่ก็ยังได้
ครับ
นี่อันนี้หนักอันนี้ อันนี้หนัก อันนี้2 บาท
เป็นได้ เรามีความรู้สึกเราการใช้งานว่ามันจะ นั่นกัน ถ้าเราไปงานมากไปมันก็
ลองดู ลองใส่ก่อนนะ
นั่น ครับ ลองใส่แล้วบีบมันจะไปกระแทกหนังจัดตรงได้ไหมบีบจัดตรง ดูที่มันจะกระแทกผม มันมีเสียบ้างมันแต่ธรรมดาของ กระแทกกันเลย อ๋อแบบนี้เลย เกือบ20 ปีแล้วไม่มีปัญหา
มาเจอกันอีกแล้วครับ ทุกวันพุธนะครับ ตอนเย็น
รับทำ
ร้านเงินแท้ครับ
ทุกอย่าง ก็มีอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร เนี่ยถ้าว่ามีอาช้างก็เจียได้
จำหน่ายเงินแท้รับซ่อม
อ๋อได้เลยพี่
นี่ครับ ทุกวันพุธ วัดดอกไม้ตลาดยามเย็นพระรามสามครับ
เดี๋ยว ไม่ศึกภายในมันไม่มีเราอุ่นใจได้ ถ้าศึกภายในมีก็
นี่ครับช่างมาขายเองเลยครับ ช่าง ร้านใหญ่อยู่วงเวียนใหญ่ครับ
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ภายในมันไม่มีแต่ภายนอกที่ว่าเข้ามาเฉย
รับซ่อมรับเชื่อม รับซื้อเศษเงินด้วยนะครับ
ซื้อมา
ตัวลบเป็นข้อนี้ มันยาวกว่า ก็น่าจะเบากว่า ยาวกว่า ยาวกว่า เบากว่านี้ 35 35.1นี่เท่าไหร่ นี่37 2 บาท 2 กะลึง 2 บาท 2 กะลึง 1,748แต่ผมได้1,600ครับ ยาวกว่า อันนี้มันไม่ลงยา
ไม่ลงยาขาวๆแต่เป็น
ธรรมดา
ลายเหมือนกันแต่ว่ามัน ได้ยาว
ยาวกว่า
ก็ไม่รู้
ยาวกว่า หลวม หลวม บิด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 ครับ
นี่รับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อเศษเงิน รับซื้อเครื่องเงินด้วยนะครับ ใครมีเครื่องเงินก็เอามาขายได้ครับ
มาก เรื่อง สนุก
กำเท่าไหร่พี่ ฮะอย่างนี้กำเท่าไหร่
40 กว่า 45 40แต่เงินขึ้นมากกว่านี้ ขึ้นมากเลย
เงินขึ้นเหรอ
มากเลย ขึ้นวิ่งเหมือนทองเลย ได้1,600ที่นี่เพราะว่ามัน
อะไรอะไรเจ้าของร้านใส่เลท
เจ้าของร้านจะใส่สเตนเลส
ขายเงินนะครับแต่เจ้าของร้านใส่เลท
กำลังจะใส่สเตนเลส
เชื่อมติดเหรอมันออกไม่ได้เหรอ ออกไม่ได้เหรอ
ออกมาได้เลย
โอ้
แล้วจะทำยังไงอยู่รอยเชื่อมมันหน้าอยู่ผมก็ติดไปเลยทีนี้
มันติดแล้วมันจะใส่พระยังไง มันก็ใส่พระไม่ได้ โอ้โหเราก็ทำไมมันออกยังไงวะแม่เนี่ยเคตัวเนี้ยฐานเนี่ยมันเคออกได้แล้วมันถึงเอาตัวเนี้ยล็อกไม่ให้มัน
ร้านวิวได้กี่บาทลูกชายจะทำร้านวิว
ก็มาเจอกันได้นะครับทุกวันพุธตอนเย็นครับตลาดนัดยามเย็นครับ วันพุธวัดดอกไม้ครับถนนพระราม3มากันได้เลยครับ นี้ตั้งอยู่โซนกลางนะครับ ตั้งอยู่ ตรงกลาง มีทั้งปีกทั้งส่งครับ ร้านใหญ่อยู่วงเวียนใหญ่ครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อ 0805846307 ครับ ติดต่อเอาเงิน มาซ่อมมาเชื่อมได้นะครับ หรือใครจะมาให้ออกแบบแหวนออกแบบสร้อยออกแบบเครื่องประดับต่างๆด้วยเงินแท้ ก็มากันได้นะครับ ต่างหูเงินแท้ก็มีนะครับต่างหูเงินแท้ นี่เป็นพวกจี้ครับ จี้ก็จะมีหลวงปู่ทวดพระพิฆเนศ ไม้กางเขนยังมีเลยครับก็เป็นจี้ต่างๆ ก็จำหน่ายน้ำยาล้างเงิน แล้วก็ รับซ่อมรับเชื่อม
มาอีกแล้วทำรายการ
เรา ตั้งอาชีพไป เชื่อม อ๋อมันใหญ่ไปใช่ไหม อ๋อที่ลูกใหม่ใช่ไหมลูก 900 ขึ้นมา
มันคงร้อนแล้วติดกันเลยไง ติดกับแผ่นนี้เลยไง พอติดกับแผ่นเนี้ยมันก็เลยดึงไม่ออกไง อย่าใส่เข้าไปอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่าจะมาใส่อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าใส่อย่างนี้มันจะไม่เข้าร่องเพราะว่า อาจจะว่าใส่ลงไปอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะติดขอบเนี้ยมันก็จะติดเข้าไม่ได้ต้องใส่
ช่างกำลังรับงานอยู่ครับผม
สูตรขึ้นไปนี้
กันน้ำไหม
มันกันน้ำไม่ได้อันนี้ผมไม่เคยใส่กันน้ำเวลาผมเสร็จผมก็ถอด เพราะฉะนั้นพอใส่เสร็จมันก็เพราะว่าตอนละลายเนี่ยตรงนี้มันแผ่นเนี้ยติดกับแผ่นนี้เลยไง เพราะมันจะเป็นสองชิ้น
ทุกวันพุธวัดดอกไม้นะครับ
วางได้เลย
ตลาดนัดยามเย็น
วันก่อนเวลาก่อนตอด มันใจได้เหมือนกันนะ
ก็ถอดสูตรได้ไงเพราะตอนนั้นเนี่ย
ใส่ห้าหก
ตอนนี้มันก็ถอดสูตรออกเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยมัน
วันนี้แค่นี้นะครับผม
เนี่ยแต่ตอนเชื่อมอ่ะมันต้องไม่เอา